สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณลูกค้าขานุ่มสวมใส่นะคะ ผ้านะคะ ชุดผ้าไหม ชุดผ้าไหมคุณลูกค้าขาผ้าไหมลายโคมไฟ ผ้าไหมลายโคมไฟเลือกใช้นะคะ นี่เลยผ้าตัดชุดนะคะ สีชมพูบานเย็น เลือกใช้ผ้าตัดชุดสีชมพูบานเย็นเซตนี้เลยคุณลูกค้าขาราคาค่าผ้าราคาชุดละ 1,490 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อเนาะนุ่มก็มีสร้อยสวยๆแถมให้ด้วย1เส้นนะคะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าตัดออกมาได้สวยแบบนี้เลย ตัดออกมาได้สวยพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาผ้านะคะ เป็นผ้าไหมทอเครื่องเนาะสำหรับผ้าพื้นนะคะ คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อเฉพาะผ้าพื้นได้ไหมสีชมพูบานเย็นผืนนี้ 490 บาทนะคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วแถมถุงผ้าให้ด้วย รวมไปถึงนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าขาผ้านะคะ ผ้าไหมนะคะ มัดหมี่ลายโคมไฟ ผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาราคาค่าผ้านะ เฉพาะราคาค่าผ้าที่นำไปตัดผ้าถุงราคาผืนละ 1,000 บาท จัดโปรโมชั่นร่วมกับผ้าพันคอขาวม้าแถมให้ฟรีทันทีมูลค่า 100 บาท แถมให้ฟรีทันทีนะคะ คุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะแต่ซื้อผ้าเป็นเซ็ตเป็นชุดแบบนี้นำไปตัดชุดแบบนี้เลยนะคุณลูกค้าคะ1,490 บาทแถมสร้อยให้1เส้นมูลค่า199 บาทค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ ชอบชุดที่นุ่มสวมใส่อยู่ตอนนี้นะคะ ทั้งเซ็ตเลยเสื้อผ้าถุงรวมสบาย 3,300 บาท 3,300 บาท โอนมัดจำ 1,500 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสั่งตัดได้นะ นุ่มใส่อก 36 นะคะ คุณลูกค้าขาเอว 30 สะโพก 40 เนาะสำหรับนะคะผ้าสบายนี้ผืนละ 490 บาท 490 บาทใส่แบบไหนใส่อย่างไร คุณลูกค้าขาเป็นสบายสำเร็จรูปแบบนี้ เป็นสบายสำเร็จรูปแบบนี้ คุณลูกค้าใส่แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาจากนั้นนะคะ ใช้มือข้างขวา ข้างที่นุ่มใส่ไข่มุก ข้อมือไข่มุกนะคะ คุณลูกค้าขาจะอยู่ข้างขวา อันนี้คือข้างขวานะคะ ดึงข้างขวาลงโอเคนี่ค่ะ คุณลูกค้าขาจากนั้นนำป้ายนะคะ ป้ายสอดข้างใต้นะคะนี่เลยแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีเข็มกลัดประจำจังหวัด เข็มกลัดนะคะ ประจำหน่วยงานคุณลูกค้านำมากลัดได้เลยโอเคสวยๆแบบนี้แค่นี้เลยคุณลูกค้าขาราคาสบายราคาผืนละ490 บาท ราคาสบายผ้าไหมลายโคมไฟสีชมพูบานเย็น 490 บาท คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าชอบเสื้อที่นุ่มสวมใส่นะคะ เป็นทรงไทยจิตรลดา ทรงไทยจิตรลดาตัวนี้ 1,390 บาท โอนมาจำ 1,000 บาทนะคะ โอนมาจำ 1,000 บาท อีก 390 บาท เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นะ ผ้านะคะ ขนาด 100คูณ180เซนติเมตรสามารถตัดได้เลยนะ สามารถตัดเสื้อได้เลยคุณลูกค้าขานุ่มนะ อก 36 ความยาวเสื้อนุ่มตัดอยู่ที่ 18 เป็นงานผ้าไทยทรงครอปเป็นงานผ้าไทยทรงครอปถ้าคุณลูกค้านะคะ ที่กดติดตามอยู่แล้วเนาะเป็นลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะ จะรู้เลยว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าไหมแบบนี้นุ่มใส่ทรงครอปหมดเลย นุ่มใส่ทรง crop หมดเลยคือความยาวอยู่ที่18นิ้วทั้งหมดนะคะแต่วันนี้ความยาวแขนเท่าไหร่21นะเป็นแขนยาวนะคะแขนยาว21นิ้วนะคะคุณลูกค้าเนาะถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะสั่งตัดได้เลย 1,390 บาทเก็บมัดจำนะคะ 1,000 บาทโอนมัดจำ 1,000 บาทเนาะอีก390 บาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านรวมไปถึงนี่เลยค่ะผ้าถุงคุณลูกค้าขาผ้าถุงนะคะถ้าเป็นผ้าไหมรุ่นนี้นะนุ่มจะตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดผ้าถุงป้ายปิดคือเวลาเปิดออกมาจะไม่เห็นขาด้านในจะไม่เห็นขาด้านในคือปิดหมดเลยเนาะเป็นผ้าถุงป้ายปิดและติดซิปข้างเป็นผ้าถุงป้ายปิดและติดซิปข้างคุณลูกค้าขาราคาผืนละ 1,600 บาทเนาะคุณลูกค้าโอนมัดจำ 1,000 บาทอีก600 บาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะชื่นชอบสนใจนะคะสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 0890416008 นะคะคุณลูกค้าคะหรือว่าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นะราคาค่าผ้าราคาผืนละ 1,000 บาทเป็นนะคะผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะในราคาสุดพิเศษนะคะคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะชุดไทยสวยๆชุดผ้าไหมสวยๆถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยสั่งตัดได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยจัดส่งสินค้าทั่วไทยตัดได้ทั่วไทยคุณลูกค้าขาตอนนี้เยอะมากๆคิวตัดแต่ละรอบนี่10 บวกๆนะคะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสั่งตัดกันเยอะมากๆเลยยังไงก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าคะทั้งตัดเสื้อตัดผ้าถุงตัดชุดนะคะตัดสไบเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าเข้าคิวได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะจัดส่งสินค้านับจากวันโอนมัดจำ7 ถึง 10 วันแค่นั้นสำหรับงานสั่งตัดไม่ใช่เป็นเดือนอะไรนะอย่าเพิ่งคิดว่าไปเป็นเดือนอะไรอย่างนี้ไม่นะคะคุณลูกค้าคะจัดส่งนะคะนับจากวันที่เราคุยรายละเอียดเรียบร้อยพร้อมโอนมัดจำนับจากวันนั้นได้เลย 7-10 วันคุณลูกค้าขาได้ใส่แน่นอนเนาะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งรายละเอียดให้ถูกต้องนะคะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มตัดให้ไม่มีปัญหาค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าดูคุณลูกค้าชมงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้เลยมีให้ดูให้ชมมากมายนะคะเกือบ 6,000 รีวิวคุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมได้เลยเกือบ 6,000 รีวิวแล้วนะคะคุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมก่อนนะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยโอเคนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะสวมใส่นะคะชุดนะคะผ้าไหมนะคะลายสาเกตแบบเต็มชุดเลยมีเสื้อนะคะผ้าถุงรวมไปถึงสไบนะคะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะค่ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจชุดนี้ 2,800 บาทชุดนี้ 2,800 บาทนะคะคุณลูกค้าขารวมสไบด้วยก็ 3,200 บาทค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าใส่ไซส์เท่าไหร่คะใส่อกเท่าไหร่นุ่มมาใส่อก36เนาะเอว30สะโพก40นะคะความยาวผ้าถุงอยู่ที่37นิ้วนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะสั่งตัดได้เลยงานสั่งตัดนะคะโอนมัดจำ 1,500 บาทค่ะอีกนะคะ ถ้าไม่รับสไบก็ชุดละ 2,800 เนาะถ้ารับสไบด้วยก็ 3,200 บาทใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าก็โอนมัดจำ 1,500 บาทเนาะและอีก 1,300 นะก็เก็บเงินไปทางหน้าบ้านก็ได้หรือว่านะคะจะ ตัดเสร็จแล้วโทรบอกโอนให้ก็ยินดีคุณลูกค้าขาแล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกเลยนะคะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะมีของขวัญของฝากเยอะแยะมากมายมีของขวัญของฝากเยอะแยะมากมายหลากหลายรายการนะคะคุณลูกค้าขายังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะถอดสบายก่อนเนาะอันนี้จะเป็นสบายสำเร็จรูปเป็นสบายสำเร็จรูปคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้สบายผ้าไหมสบายผ้าไหมลายสาเกตคุณลูกค้าขา490 บาทผืนนี้สีชมพูบานเย็นผืนนี้สีชมพูบานเย็นนะคะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะคะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้สั่งซื้อ1ผืนนะคะก็แถมถุงผ้าด้วยนะคะ1ชิ้นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาเสื้อนะคะทรงนะคะ ทรงไทยจิตรดาเสื้อทรงไทยจิตรดาคุณลูกค้าขา 1,390 บาทเลือกใช้ผ้าไหมเลือกใช้ผ้าไหมสีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ 1,390 บาทโอนมาจำ 1,000 บาทนะคะอีก390 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาความยาวเสื้อเป็นงานผ้าไทยทรงครอปที่นุ่มชอบใส่เนาะแต่ถ้าคุณลูกค้าชอบยาวลงมาความยาวอยู่ที่21 นิ้วมาตรฐานคุณลูกค้าสั่งได้เลยความยาวแขนนุ่มใส่ความยาวแขนตอนนี้อยู่ที่21 นิ้วนะคะคุณลูกค้าเคยใส่ที่ความยาวเท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะเคยใส่ไซส์เท่าไหร่อะไรยังไงคุณลูกค้าแจ้งรายละเอียดมาได้เลยค่ะรวมไปถึงวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาผ้าถุงนะคะผ้าถุงผ้าไหมลายสาเกตนะคะคุณลูกค้าขานุ่มตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดสามารถเห็นขาด้านในได้นะคะจะเรียกว่าผ้าถุงป้ายเปิดนะคะคุณลูกค้าคะผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนคุณลูกค้าขาดูแลรักษาง่าย 1,490 บาทโอนมาจำ 1,000 บาทอีก490 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยสำหรับงานผ้าถุงคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวสะโพกนะ ถ้าเป็นงาน pattern ของทางร้านก็คือไซส์ S นะคะจะเอว28สะโพก38ความแต่สำหรับความยาวผ้าถุงคุณลูกค้าแจ้งได้เพราะว่าเป็นงานสั่งตัดใหม่ทั้งหมดสำหรับความยาวผ้าถุงคุณลูกค้าแจ้งได้นะคะนุ่มนะคะนุ่มสูง160เซนติเมตรถ้าเป็นผ้าถุงรุ่นนี้นะคะนุ่มนะคะชอบนะคะใส่คลุมตะตุ่มความยาวจะใส่อยู่ที่37นิ้วนะคะนุ่มสูง160เซนติเมตรน้ำหนัก65นะคะคุณลูกค้านะคะส่วนสูงเท่าไหร่หรือว่าเคยใส่ผ้าถุงที่ความยาวเท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งได้เลยตามที่คุณลูกค้าเคยใส่นะคะคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเนาะนุ่มใส่เอว30นุ่มใส่ไซส์ M นะเอว30สะโพก40ความยาวนุ่มตัดอยู่ที่37อย่างเช่นนะคะคุณพี่น้ำค้างตัดเนาะก็จะเป็นเอว28สะโพก38ใช่ไหมความยาว35ได้หมดเลยคุณลูกค้าขาอยู่ที่คุณลูกค้าชอบอยู่ที่คุณลูกค้าเคยใส่นะคะทางร้านเราตัดได้หมดแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นงานสั่งตัดใหม่ทั้งหมดเช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะในราคาสุดพิเศษเพียงสำหรับผ้าถุง 1,490 บาทโอนมาจำ 1,000 บาทอีก490 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะสั่งตัดได้จะส่งสินค้านะคะแบบว่ารวดเร็วทันใจมากๆสำหรับงานสั่งตัด 7-10 วันคุณลูกค้าขาง่ายสบายมากๆและที่สำคัญคุณลูกค้านะคะบอกว่าอยากซื้อผ้าไปตัดเองได้ไหมอยากซื้อผ้าไปตัดเองได้ไหมได้เลยจ้ะพี่จ๋าสำหรับผ้าตัดเสื้อเป็นผ้าไหมทอเครื่อง3ตะกอเป็นผ้าไหมทอเครื่อง3ตะกอดูแลรักษาง่ายใส่สบายและที่สำคัญคือรีดง่ายดูแลรักษาง่ายมากๆคุณลูกค้าค่ะรีดง่ายใส่สบายไม่ร้อนนะคะราคาค่าผ้าราคาชิ้นละ490 บาทสั่งซื้อนะคะผ้านะคะนำไปตัดเสื้อเนาะสีชมพูบานเย็นแบบนี้นะ 490 บาท แล้วก็มีถุงผ้าแถมให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงนะคะ ผ้าสำหรับนำไปตัดผ้าถุงก็ผืนละ 1,000 บาทจัดโปรโมชั่นร่วมกับผ้าพันคอขาวม้า1ผืนแถมฟรีโอเคเนาะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามคุณลูกค้าจะสะดวกแบบไหนจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองจะสั่งซื้อเฉพาะผ้าตัดเสื้อก็ได้490จะสั่งซื้อเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงก็ได้ราคาผืนละ 1,000 หรือว่าจะสั่งตัดผ้าตัดชุด 1,490 บาทจะแถมสร้อยให้สวยๆให้ด้วยเนาะมีหลากหลายนะคะคุณลูกค้าขามีหลากหลายโปรโมชั่นและที่สำคัญมีสินค้าหลากหลายมากๆให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเยอะแยะมากมายจริงๆคุณลูกค้าขาเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพราะว่านุ่มจะมีโปรโมชั่นใหม่ๆนะรวมของขวัญของฝากเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวช่วงต่อไปคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ มองหานะคะ ชุดผ้าไทยสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาชุดนี้เซตนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขา2,800 บาท 2,800 บาทค่ะ คุณลูกค้าขาได้เสื้อนะคะ ได้ผ้าถุงแล้วก็ได้สบายด้วยนะคะสำหรับนะคะผ้าลายแพรวานะคะเขาบอกกันว่าเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นงานทอขีดยกดอก เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องนะคะ คุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายดูแลรักษาง่ายนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถสั่งตัดได้ สามารถสั่งตัดชุดนี้ได้เลย คุณลูกค้าขาราคา 2,800 บาทได้สบายสวยๆด้วยนะคะ เข้าเซตแบบนี้เลยเข้าเซตแบบนี้เลยนะคะ นุ่มใส่ไซส์ M นะคะอก 36 เนาะเอว 30 สะโพก 40 นะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะสามารถสั่งตัดได้นะคะ คุณลูกค้าขาชอบนะคะ สีไหนมีให้เลือกให้ช็อปนะมีให้เลือกให้ช็อปด้วยนะคะสำหรับผ้าลายแพรวานะคะ นอกจากสีชมพูบานเย็นแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหลากหลายสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนะคะรวมไปถึงที่เห็นดังด้านหลังอันนี้เป็นผ้าตัดชุดสีแดงนะคะ คุณลูกค้าคะเป็นผ้าไทยลายแพรวาลายใหม่สีแดงนะคะ สีแดงส้มสวยๆนะถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งเนาะสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งเนาะงานสั่งตัดนะคะ รอไม่นานนะ 7-10 วันแค่นั้นนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับนะคะ งานสั่งตัดของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะ คุณลูกค้าขานี่เลยเห็นไหมคะ มีสบายเข้าเซตกันแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับนะคะ คุณลูกค้าที่สั่งตัดนะชุดนะคะ คุณลูกค้าขาชุดไทยนะคะ ชุดไทยลายแพรวาแบบนี้นะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ จะมีสบายเข้าเซตกันแบบนี้ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะแถมให้ฟรี แถมให้ฟรีนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดนะคะ ชุดไทยลายแพรวาคุณลูกค้าขาแต่ขอแจ้งตามนี้นะ คุณลูกค้าขาผ้านะคะ ที่เป็นลายแพรวาจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนนะ จะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนไม่ใช่ผ้าไหมนะคะ แต่ถ้าผ้านะคะที่เป็นสำหรับตัดเสื้อมีรุ่นเดียวเท่านั้น คือผ้าไหมทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขาเนี่ยที่นุ่มนะคะนำมาตัดนะคะนำมาจำหน่ายให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าขาถ้าลายแพรวาจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคน ถ้าลายแพรวาจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ คุณลูกค้าขาชุดนี้เซตนี้เลย คุณลูกค้าขาจะรับเป็นเซตสีแดง หรือว่าจะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ แล้วก็สำหรับเสื้อคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ทางช่อง YouTube กดติดตามกด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเข้าดูเข้าชมได้เลย มีหลากหลายคอลเลกชันมีหลากหลายแบบให้เลือกนะคะ รวมไปถึงผ้าถุงผ้าไทยคุณลูกค้าขาผ้าถุงก็มีหลายแบบเช่นเดียวกัน คุณลูกค้าเข้าไปดูได้เลยนะ มีผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ แบบป้ายปิดติดซิปข้าง แบบป้ายเปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าขาเยอะแยะมากมาย เสื้อวันนี้นุ่มใส่เป็นทรงไทยจิตรดาคุณลูกค้าขาและที่สำคัญนะมีอีกหลากหลายทรงมากๆนะคะ ถ้าอยู่ในหุ่นจะเป็นปกเทเลอร์นะคะ คุณลูกค้าเนาะมีคอจีนวีคอจีน คอกลมวีนะคะ คุณลูกค้าขาทรงไทยเรือนต้นนะคะ เยอะแยะอีก แล้วก็เป็นคอปาดก็มีคอห้าเหลี่ยมคอสี่เหลี่ยมนะคะ คอวีก็มีนะคะ คุณลูกค้าเนาะเข้าดูเข้าชมเพิ่มเติมทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยก่อนนะคะ คุณลูกค้าขากดไลค์นะคะ คุณลูกค้าขากดไลค์กดแชร์นะคะ คุณลูกค้าขากดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยเนาะเข้าดูเข้าชมได้เลย เข้าดูเข้าชมได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะแยะมากมายหลากหลายแบบหลากหลายรายการนะคะ คุณลูกค้านะฝากด้วยแล้วกันเนาะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้างานสั่งตัดนะมีโอนมาจำงานสั่งตัดนะคะนอกเหนือจากแจ้งรายละเอียดเรียบร้อยมีโอนมาจำด้วยนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ มาจัดตัดชุดไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรากันเยอะๆนะคะ พี่ๆคะขอบพระคุณค่ะ